สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูข้าวๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเมนูข้าวอบทรงเครื่องค่ะ เมนูข้าวอบทรงเครื่องของแนนอันนี้จะออกแบบไทยๆญี่ปุ่นนิดนึง เพราะว่าเครื่องปรุงเนี่ย บางอย่างที่เราหาไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ใช้ของไทยแทน เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำข้าวอบทรงเครื่องกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยจะเป็นเครื่องต่างๆในการทำข้าวอบ ก็เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมนี้แนนใช้เป็นเห็ดหอมแห้งเอาไปแช่น้ำมาแล้ว แล้วก็หั่นสไลด์แบบนี้ อันนี้เป็นหัวบุบค่ะ หัวบุบแบบแผ่น สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป เนื้ออกไก่ค่ะ แครอทค่ะสำหรับใครชอบผักอะไรอย่างเงี้ย สามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ แต่ว่าอย่าใช้ผักที่มันนิ่มมาก เพราะว่ามันจะทำให้เละ ข้าวค่ะ อันนี้เป็นข้าวสารนะคะ ถ้าที่บ้านใครมีข้าวสารแบบญี่ปุ่น ก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้เราไม่มี เราใช้ข้าวสารไทยค่ะ น้ำสต๊อกค่ะ น้ำสต๊อกถามว่าทำยังไง ง่ายๆเลย ผงซุปก้อนอะต้มกับน้ำแค่นั้นเลย หรือว่าถ้าใครอยากได้แบบญี่ปุ่นมากๆอะเราไปซื้อสาหร่ายคอมบุมาใช้ก็ได้ค่ะ แบบนั้นเลย น้ำมันสำหรับผัดค่ะ เกลือค่ะ เหล้าสาเกค่ะ โชยุค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำข้าวอบทรงเครื่องกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำข้าวอบทรงเครื่องกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย น้ำกระทะตั้งไฟแล้วใส่น้ำมันให้ร้อน ทีนี้เราก็ใส่ไก่ลงไปผัดก่อนเลยค่ะ เลย ผัดจนไก่เริ่มสุกสักพักนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่อย่างอื่นตามไป ใครจะหั่นไก่ชิ้นเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ อันนี้แนนหั่นค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึง ตอนนี้ไก่เริ่มจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แครอทค่ะ ผัดไปสักพักหนึ่ง อันนี้เราจะไม่ผัดให้สุกมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปหุงพร้อมกับข้าวอีกอยู่ดี ยังไงมันก็สุกอยู่แล้ว นี่ แล้วเราก็ใส่เห็ดแล้วก็หัวบุกเลยค่ะ เราจะผัดอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้ผักของเราก็เริ่มสุกแล้วก็เริ่มนิ่มลงหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันค่ะ ด้วยนี่เลยโชยุ เหล้าสาเกค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อย นี่แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะผัดให้มันเริ่มงวดลงนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราเอาไปหุงกันค่ะ แค่นี้แหละเดี๋ยวเราเอาไปหุงกับข้าวกันเลยค่ะ ค่ะอันนี้เราก็ผัดเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้แนนล้างข้าวสะอาดแล้วใส่ไว้ในหม้อเลยแล้วทีนี้เราจะใส่ตัว น้ำสต๊อกลงไปเลยค่ะ โอเค อันนี้เราก็จะใส่ตัวเครื่องลงไปเลย เราก็จะเพิ่มด้วยโชยุนิดนึงนะคะแค่นิดเดียวพอ ตามแต่เราชอบเลย สาเกด้วยอีกนิดนึง เกลืออีกหน่อย เพิ่มรสชาติให้ตัวข้าวของเรานะคะแค่นี้เองเดี๋ยวเราจะเอาไปหุงกันค่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะตอนนี้ข้าวอบทรงเครื่องของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ตักใส่ถ้วยเลยนะคะแล้วก็ โรยด้วยต้นหอม สาหร่ายนิดนึง แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับข้าวอบทรงเครื่องนะคะสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ foodtravel.tv ค่ะควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ